หน้าตัวหรือว่าหน้าจริงคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ยับด้วยนะคะ เอ้ยหิวจังไปเดินห้าหนมติดตัว โอ๊ยเดินห้าหนมติดตัว อ้าวขนมหมดแม่คะซื้อขนมเยลลี่ลูกตาให้หนูหน่อยมันหมดค่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะ แม่ว่าขนมอันเนี้ยมันน่ากลัวมาก
แต่ว่าหนูชอบนะคะแม่
เดี๋ยวแม่พาทำเอาไหม
ค่ะ
งั้นเราวันนี้เรามาทำขนมลูกกระตากันดีกว่า
เย้ แม่ค่ะเอาแบบนี้นะคะ แปลร่างต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะนำมาทำวุ้นเยลลี่ลูกตานะคะเราก็จะมีผลวุ้นนะคะแล้วก็จะมีกะทินะคะแล้วก็จะมี สีผสมอาหารนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะคือผลวุ้นที่ละลายมาแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำตรงส่วนของลูกตาก่อน โดยการที่เราจะผสมสีดำเดี๋ยวแม่จะเทให้แล้วหนูคนนะคะ หนูลองคน
นี่คือจะส่วนของสีดำนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวแม่จะให้เอย่านะ เทใส่ บล็อกทุกอันนะคะ เทอันนิดเดียวพอเพราะเป็นส่วนของลูกตาดำ ย่าเทใส่นิดเดียวนะลูก เพราะว่ามันเป็นส่วนของลูกตาสีอะไร
สีดำ
โอเคนะลูก ตอนนี้ในส่วนของลูกตาดำเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอย่า
เย้ ต่อไปเรามาเริ่มชั้นต่อกันนะคะ เพื่อนๆเราจะมาทำสีชั้นที่ต่อกันนะคะ เราจะมาผสมสีกันค่ะ
ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ
ตอนนี้ได้ติดแล้วนะคะ ดูน่าอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ โอ้โห อันนี้จะใส่ไว้ตอนตีแล้วนะคะ เป็นสีตามกับดีเกลืออันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เละตุ้มเบะแล้วค่ะอันนี้เละตุ้มเบะแล้วค่ะอันนี้เละตุ้มเบะแล้วค่ะ แต่เยอะตัวใบหน่อย เยอะตัวใบหน่อย อันนี้เป็นอาทิตย์นะคะชั้นที่3นะคะอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะคะ
โอเคอย่าระวังร้อนนะลูก
ค่ะ
เด็กๆระวังร้อนด้วยนะคะ
เพราะว่าไฟมันขึ้นดูเห็นไหมคน
อ่ะโอเคย่าหยอดเลยค่ะลูกหยอดทุกช่องเลยค่ะ โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่ติดแล้วนะคะ อยู่เอาไว้แช่ตู้เย็นนะคะ Let's go ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อยู่เรามาเปิดกันดูเลยค่ะทุกคน ว้าวสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดอีกอันนึงกันนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตเต็มให้เต็มหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแคะกันเลยนะคะ ว้าว อันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ อันนี้มันก็สวยนะคะ จะมาเรียงไปบนตรงนะ ตัวนี้จะเสร็จแล้วนะคะอยู่แต่ ให้มันน่ากลัวน่ากินนะนะคะ อุปกรณ์มาเลยค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวแม่จะช่วยนะคะเรามาช่วยกันนะโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ น่ากลัวหรือว่าน่าจริงคะ น่ากลัวหรือว่าน่ากินคะเรามาลองชิมกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นสีเหลืองนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยเพื่อนๆวันนี้ภารกิจเราได้สำเร็จแล้วนะคะ ที่วนลูกตาทำง่ายด้วยอร่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครแล้วกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย นานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบาบาย